สวัสดีครับ เอ่อ Bonsai story มือใหม่นะครับ วันนี้จะมาเสนอการขูดผิวเนื้อนะครับ เนื้อเยื่อของต้นไม้ของสันรากนะครับ ไม้ต้นนี้เป็นไม้ที่ผมจัดรากไว้จากกิ่งชำนะครับ ตอนนี้ก็โตใหญ่กว่าปากกาขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ รากก็สวย แต่ว่าสันรากยังดูไม่ค่อยโอเค ต้องบอกก่อนนะว่าผมเป็นมือใหม่นะครับ เพิ่งจะหัดทำหัดเล่นบอนไซยังไม่ถึงปีเลยนะครับ ต้องลองหัดดูหัดทำลองดูครับ อ่า เดี๋ยวเชิญเพื่อนติดตามได้เลยครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็น <laughs> เป็นช้อนที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ช้อนงอๆนะครับ ก็ได้การตัดเลื่อยฉลุออก แล้วก็ทำให้ปลายมันแหลม ทำให้มันมีคมนะครับ แล้วผมก็ตอนนี้ผมก็กำลังขูดนะครับ ตรงข้างๆ ตรงข้างสันราก ตรงบน ตรง ตรงข้างบนนะครับ กรณีที่ผมทำอย่างนี้ก็เพราะว่า เอ่อ สืบต่อเนื่องจากอีกต้นหนึ่งก็คือ เอ่อ ผมลองเอาขูดๆกรีดๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็เอายาทาเร่งเปลือก มัน มันเหมือนมัน มันบวมขึ้นมา มัน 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 มันทำให้แบบมันบวมขึ้นมานะ มันบวมขึ้นมานะครับ ผมยังไม่ได้บอกว่ามันผายนะครับ มันบวมขึ้นมา มัน มันทำให้มันมีมิติอีกนิดนึงนะครับ ผมก็เลยลอง ลองต้นนี้เป็นต้นแรก ลองดูว่าจะได้ผลยังไงบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ต้องลองดูนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผิดถูกไม่เป็นไร ต้นไม้ของเราเอง เราเลี้ยงเอง เรา เราพอใจใน ในตัวของเราเองครับ ไม่เป็นไร ต้นทดลองครับ ทำให้เรารู้ ฝึกฝนไปในตัวด้วยครับสังเกตนะครับ สังเกต เอ่อ รากแต่ละเส้นของผมเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้า ถ้ารากเส้นไหนมันใหญ่กว่า แต่ผมก็ตัด ตัดเบรกปลายไปแล้วครับ ลำต้นมันยังไม่ได้ขนาดผมเลยยังไม่อยากตัดให้มันชิดโคนลำต้นมากจนเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็ต้องดูแลกันไปให้กิ่ง เอ่อ ให้รากเส้นเล็กๆนั้นโตมาทันเพื่อนเขานะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ช่วงโควิด <laughs> นะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกท่านที่สนใจในเรื่องบอนไซมาทำด้วยกันเยอะๆนะครับ เมื่อเราขูดมาเราจนเราพอใจว่าพอแล้วนะครับ ต่อไปเรามาทายา เร่งเปลือกไม้นะครับ ทายาธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ได้ราคาสูงมากนะครับเนี่ย นี่ครับ ตัวครีมตัวนี้ตัวฝาขาวนะครับ ทาแล้วผึ่งลมให้แห้งสักหน่อยแล้วค่อยเอาดินกลบก็ไป เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวต้องมาลองดูอีกสักเดือนสองเดือนต้องมาดูต่อว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงกันนะครับเพื่อนๆ คอยลุ้นคอยติดตามกันนะครับ เมื่อทำเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ รอให้ผึ่งลมให้แห้งสักนิดนึงแล้วค่อยกลบดิน เหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวอีกสักเดือนสองเดือนค่อยมาดูกันต่อนะครับ ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามต่อไปใน อี พี หน้านะครับ ยังไง ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bonsai story มือใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ